สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่ มีเนื้อหาสาระสะท้อน เกี่ยวกับวิถีวิถีชาวบ้านครับผม ก็คือเก่าละพี่น้อง ช่องกะโป๋ Channel นะครับ มี จุดมุ่งหมายที่สิ เผยแพร่ ความรู้และสาระนะครับ เกี่ยวกับ พืชสมุนไพร นะครับเป็นต้นไม้หายาก แล้วก็ต้นไม้ที่มีสรรพคุณทางยา เผยแพร่ต่อพี่ต่อน้องนะครับเพื่อ พี่น้อง รู้และเข้าใจ ใน สรรพคุณทางยาของต้นไม้แต่ละชนิดนะครับหรือเพื่อนำกันเพื่อที่ได้นำไปใช้ประโยชน์ใน ในการรักษา โรค ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับ ช่องกะโป๋ Channel นะครับ สินำเสนอพืชสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นสมุนไพรที่หายาก นะครับ ขีดเส้นใต้ไว้เลยพี่น้องว่าหายากมากๆ <laughs> มื้อวานนะครับ บ่าวกะโป๋ ไปหาอยู่ สองอำเภอ <laughs> ขับรถ เครื่องตะเวนหาตามโคกตามป่าต่างๆนะครับ ก็ บ่มีเนาะพี่น้องหายากมากๆเลยล่ะเพราะว่า ไม้ชนิดนี้นะครับ คนที่ขุดเอาเทิงเหงาเทิงหยังนะครับไปเป็นไม้ประดับอยู่ตามสถานที่ต่างๆตามหมู่บ้านจัดสรรตามสถานโรงพยาบาลตาม สวนหย่อมหรือตามสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในเมืองนะพี่น้อง ไม้ตัวนี้ ก็คือไม้อันนี้พี่น้อง ว่าแต่เห็น <laughs> บัดนี้ไปพ่อพ่ออยู่ใกล้ๆพี่น้องอยู่ในทีเขาเจ้าพร้อม นะครับขออนุญาตเขาเจ้าถ่ายทำจักหน่อยหนึ่ง เพื่อ ที่ได้นำเสนอต่อพี่ต่อน้องนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่มีสรรพคุณทางยา หลายอีหลีพี่น้องนี่ครับผม ต้นพญาช้างดำนะพี่น้อง หรือต้นตะโกนา นะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องครับ กันสิหาไม้ต้นตะโกนาใหญ่ส่ำนี้แล้วบ่แม่นเรื่องง่ายแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็สิประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดนิ้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ครับ ต้นตะโกนานะครับ มีลักษณะใบแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ ถ้าเห็นรูปลักษณ์นะครับ ใบของเราพี่น้อง เอาหยอดลงมาให้พี่น้องมึง มีใบค่อนข้างกลมนะครับหน้าใบมั่น หลังใบ มองเห็นรอยมองเห็นเส้นใยของใบชัดเจนพี่น้อง ส่วนมากก็ที่เป็นแบบนี้พี่น้อง มี ลักษณะคล้ายน้ำนะครับลักษณะคล้ายน้ำแล้วก็ เป็นซีกเป็นซีกนะครับสั้นละสามซีกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสาม ไปเรื่อยๆเป็นชัดเป็นชัดเป็นชัดไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่คือต้นน้อยของเรา นะครับพ่อกิ่งนี่ใหญ่แล้ว กิ่งนี่ใหญ่แล้วก็สิ ก็สิเป็นต้นแบบนี้พี่น้อง ตัวนี้ก็สิหลุดออก หลุดออกหลุดออกก็สิเป็นต้นแบบนี้ มีเปลือกสีดำ ดำสนิท เลี้ยวมาใต้ไกลก็หูจักว่าเป็นต้นตะโกนาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไม้หายากนะครับส่วนมากเขาเจ้าที่ขุดไป ปลูกอยู่บน สวนยอมอยู่บนหมู่บ้านจัดสรรอยู่ สถานที่พักผ่อนต่างๆนะครับปาร์ค บ้านเฮาเอิ้น สถานที่พักผ่อนเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นปาร์คเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> นะครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นไม้ทรงพุ่ม ต้นตะโกนาเป็นไม้ยืนต้นขนาด กลาง นะครับ สมัยตะกี้ที่ใหญ่อยู่พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีดอกแต่ตำนี่แหละ ขนาดกลาง นะครับเป็น พืชที่ มีรูปลักษณ์ ที่ แคระแกรนนะครับเป็นคล้ายๆต้น ต้นบอนไส้คือเป็นไม้ที่มี รูปลักษณ์สันฐาน เป็นคือต้นบอนไส้พี่น้องออกง่ายๆนะบอกให้เข้าใจเนาะ งอๆแง่ๆรูปทรงต่างๆนะครับ ชอบเกิดอยู่ในที่ ที่โคก ที่สูงที่โคกนะครับ เป็นที่ ป่าโป่ง นะครับดินแจนๆแข็งๆต้นตะโกที่มาเกิดนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อต้นตะโกมาเกิดในที่แบบนี้นะครับ จึงมีรูปลักษณ์แบบแกรนๆแบบแคะๆแต่ว่าแฝงไว้ด้วยสรรพคุณทางยาด้วยพี่น้อง นะครับสรรพคุณทางยาของต้นตะโกหรือต้นพญาช้างดำนะครับ เปลือก เปลือกของต้นนี่พี่น้องถาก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 นี่ เปลือกของต้น บำรุงกำลัง นะครับเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงร่างกายบำรุงกำหนัดแก้กามตายด้าน แต่ว่า รสฝาดเมาพี่น้องรสฝาดขม เปลือกของเรานี่ที่มีรสชาติฝาดฝาดขมขมพี่น้อง ส่วนมากสิ เข้ากับยาตัวอื่นเนาะเพราะว่า ความแรงของ สรรพคุณทางยาของเรานี่สิมีฤทธิ์แรง นะครับ เอาไปเข้ากับต้นกำแพงเอาไปเข้ากับ พืชสมุนไพรที่อยู่ในตระกูลเป็นยากำลัง ยาบำรุงกำลังบำรุง กำหนัด เนาะพี่น้อง สิขุดเออสิถากแต่ละเทียเลยที่เอาไปเข้ายากลุ่มแต่ละเทียนี่ต้องหาหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง เพราะว่าเรามีรสเรามีฤทธิ์รุนแรง อ่ามีรสฝาดขม นะครับผล หน่วยของเราเนี่ยออกหน่วยที่เหลืองๆยำแก่มากนะครับเปลือกของผลนี่ เอาไปเผา นะครับแก้ท้องร่วงสมานแผลเพราะว่ารสฝาดของเรา โดยเฉพาะผลดิบในพี่น้อง สมานแผลดีนักเพราะว่ารสฝาด แล้วก็แก้ท้องร่วงด้วยนะพี่น้องสำหรับผลของเรา เอาผลสุกกินได้เด้อพี่น้องให้พี่น้องนึกเห็นต้นนึกเห็นหน่วยบักกะท่อน เอ้ยหน่วยบักกัน เขาเอิ้นบักหยังล่ะบัก บักกะท่อนมาพี่น้อง คล้ายๆกับบักกะท่อนคล้ายๆกับบักจันไหมพี่น้องนึกออกเห็นว่านึกบักจันออกว่า ต้นจันหอมน่ะ ลักษณะคล้ายๆกัน นะครับสีเหลือง นะครับ เปลือกของผลนะครับพี่น้องครับ เอาไปเผา นะครับแช่น้ำ ขับฤดูขาวขับปัสสาวะนะครับแก้เหี่ยวหยอดว่าง่ายครับปัสสาวะเล็ดนั่น แก้เหี่ยวหยอดได้พี่น้อง กับประมาณนี้พี่น้องครับผม ต้นไม้หายากนะพี่น้องเนาะต้นตะโกนาหรือต้นพญาช้างดำ นะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีสรรพคุณทางยาเปลือกต้นบำรุงกำลังบำรุงร่างกายบำรุงกำหนัดแก้การตายด้าน แล้วก็ รส ฝาดขมนะครับ ผล รสฝาดแก้ท้องร่วง สมานแผลนะครับเปลือกของผล เอาไปเผาถ่านแล้วก็แช่น้ำครับฤดูขาวขับปัสสาวะและแก้ปัสสาวะเล็ดนะพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม นะครับชอบวิดีโอนี้ กดไลค์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับจังสิบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ ช่องกะโป๋ Channel ก็จะนำเอาสมุนไพรหายากนะครับ มานำเสนอต่อพี่ต่อน้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อท่านยังจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวกะโป๋ พร้อมทีมงานก็กล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ